กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำเช้าวันที่ 25 พฤษภาคม อย่าลืมนะครับคอร์สเรียนออนไลน์ครูเปานะครับเป็นคอร์สเรียนที่ไม่จำกัดอายุการใช้งานนะครับสอบถามได้ตลอดเลยตอนนี้เรามีคอร์สเรียนสดแถมให้ด้วยนะครับแอดไลน์มานะเหลือเปิดรับอีก 4 ท่านครับ บริการห้อง Signal นะครับทองคำและคู่สกุลเงินนะครับมีบริการการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วันใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่มไลน์ให้เข้าด้วยครับค่าบริการเนี่ยเฉลี่ยตกวันละ 39 บาทเท่านั้น Thinks Market เป็นโบรกเกอร์ที่ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดนะครับนักลงทุนครับอย่าลืมครับใครสนใจก็ขอเรียนเชิญที่เพจ Thinks Market Thailand ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ก่อนนะครับราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงมานะ US Dollar CHF JPY อันนี้ไปอยู่ที่ท้ายของตารางเลยนะครับแล้วจะสังเกตเห็นนะครับนักลงทุนว่าสกุลเงินต่างๆเนี่ยดูแล้วเหมือนจะพลิกหน้าต่างจากวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับที่ว่า JPY US Dollar CHF อยู่ที่หน้าของตารางหลักๆนี้นะครับกับผมได้ลองไปตรวจสอบข่าวดูนะครับตอนเช้าก็เจอว่า มันไม่ได้มีข่าวอะไรที่เป็นประเด็นหลักๆนะครับเลยมองว่าเป็นการย่อตัวตามหลักของเทคนิคก่อนแต่ทีนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่ามีข่าวอะไรกันบ้างหรือเปล่าช่วงเช้าในส่วนของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับทางรัฐบาลญี่ปุ่นได้เริ่มที่จะมีการสรุปเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับด้วยวงเงินราวๆประมาณ100 ล้านล้านเยนครับผมตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับนักลงทุนครับเดี๋ยวจะเข้าสู่การโหวตจากทางสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยวันพุธที่จะถึงนี้ครับตัวนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่าจะกระทบกับในส่วนของสกุลเงินเยนหรือเปล่าแต่ที่แน่นอนนะครับช่วงเช้านี้ข่าวดังกล่าวได้ออกมาแล้วแต่สกุลเงินเยนยังไม่ได้มีการขานรับเท่าไหร่ครับ มาดูกันที่ประเทศจีนกันบ้างครับประเทศจีนได้ออกมากล่าวไว้นะครับตัวนี้ขออภัยเป็นในส่วนของรัฐบาลจีนนะครับได้ออกมาบอกว่าในส่วนของการที่สหรัฐอเมริกานะครับมีการยกเลิกบริษัทต่างๆนะครับหมายถึงว่าขึ้นบัญชีดำตรงนี้แหละแน่นอนเลยมันเป็นเป้าหมายโดยตรงเลยกับทางประเทศจีนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยทำแบบนี้นะครับ ต่อมาครับผมเราไปดูทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างครับที่ปรึกษาความมั่นคงนะฮะคุณโรเบิร์ตโอไบรอันนะครับได้กล่าวมาในช่วงของไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เขาบอกว่าทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับดูเหมือนว่าจะมีการนะครับเพิ่มมาตรการการคว่ำบาตรกับประเทศจีนถ้าหากว่าประเทศจีนนะครับมีการใช้ในส่วนของตัว National Security Law หรือก็คือกฎหมายของความมั่นคงนั่นเองนะครับตัวนี้แน่นอนนะครับนักลงทุนอย่างที่ผมบอกไปตอนรายงานข่าวในช่วงของคืนที่ผ่านมาเรื่องของตัวกฎหมายความมั่นคงตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับกับในส่วนของตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่ฮ่องกง ถ้าเกิดว่าเรื่องตรงนี้ผ่านมาจริงๆเนี่ยนะครับมันจะส่งผลทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะเกิดเป็นสถานะ risk off ได้คำว่า risk off เนี่ยหมายความว่า risk off ขานรับกับข่าวดังกล่าวเลยคุณจริงๆอาจจะไม่ใช่ครับอาจจะเป็นการ risk off ขานรับที่ว่าทั้งสหรัฐเองและสหรัฐอเมริกาขออภัยครับทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการออกมาบอกเลยนะครับว่าจะมีการตอบโต้ซึ่งกันและกันตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับนักลงทุนตัวที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ตัวได้รับแรงดูดอาจจะเป็นตัวของ JPY ก็เกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงราคาทองคำด้วยตัวนี้ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ เรามาดูในส่วนของทางสหรัฐอเมริกาอีกนิดหนึ่งครับมีการนะครับผมจำกัดการเดินทางนะฮะจากคนที่มาจากประเทศบราซิลไม่ใช่แค่ชาวบราซิลอย่างเดียวครับนักลงทุนแต่จะเป็นใครก็ตามรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศบราซิลก่อนหน้านี้เนี่ยระยะเวลา 14 วันใครที่อยู่ในกำหนดการนี้เนี่ยคือคุณไม่สามารถที่จะเข้าสหรัฐอเมริกาได้นะครับผม ตรงนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่บราซิลเนี่ยถือว่า ไม่ธรรมดาแล้วนะครับใครๆเห็นนะฮะก็จะพอทราบว่าขึ้นมาเป็นอันดับที่2ของโลกใบนี้แล้วครับเป็นรองเพียงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นครับ อย่าลืมนะครับนักลงทุนครับวันนี้เป็นวันหยุดของทางราชอาณาจักรแล้วก็สหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นสภาพคล่องที่ขาดหายไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวกราฟต่างๆนะครับผมมีโอกาสที่จะเดินแบบว่าผิดเพี้ยนก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับอาจจะมีความแรงอาจจะมีความไม่แรงยังไงตัวนี้ต้องระมัดระวัง มากันที่ฝั่งของยุโรปครับนักลงทุนในส่วนของขุนคลังของประเทศเยอรมนีนะครับมีการออกมาปฏิเสธรายงานที่ว่ารัฐบาลเยอรมันนะครับจะใช้มาตรการกระตุ้นเนี่ยราวๆประมาณ 150,000 ล้านยูโรตัวนี้ขุนคลังนะครับของทางเยอรมนีได้ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าข่าวนี้ส่งผลลบต่อตัวกราฟหรือเปล่าคุณยังครับยังไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่นะเพราะว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับจากที่ผมได้รายงานมาเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้มีข่าวอะไรที่ดีอย่างชัดเจนนะครับซึ่งแน่นอนครับกับผมได้ทำการตรวจสอบล่าสุดแล้วจริงๆนะครับนักลงทุนครับยังไม่มีจริงๆครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมจะสรุปให้แล้วกันเพราะว่าเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยของวันอังคารนะครับซึ่งก็คือพรุ่งนี้ที่จะถึงเนี่ยจะมีการแถลงการนะครับของธนาคารกลางแคนาดานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีผลกระทบอะไรกับในส่วนของตัวกราฟหรือเปล่าสำหรับในช่วงเช้านี้นะครับกับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ